ก็สวัสดีครับครับครับ พบกับผมไมทีวีนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันครับ ใน เราจะมาเล่นกันคนเดียวนะครับ คือจะไม่มีเพื่อนมาเล่นกับเราเลย สังเกตว่า skin ผมเปลี่ยนไปใช่ไหม ใช่ครับ เปลี่ยนไปครับ จริงๆ skin เก่าก็ยังมีอยู่ละอ่า แต่มันไม่นี่ไง มัน ยังไงอะ คือผมทำอันใหม่ไปแล้วก็ยังยังจะลองดูอันใหม่มั่งอะว่าจะมีคน ชอบบ้างหรือเปล่า ก็มีตอบรับมาบางรายแล้วครับ โอเค เราไปเล่นกันต่อได้เลย ขี้เกียจ setting มาก ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มนะครับ คือเขานอนกันหมดแล้ว แต่ผมมาอัดเกมเล่น จึงทำให้ผม ต้องเบาเสียงลงหน่อย เอามาลากไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันกดโดน อืม มา เริ่ม สุ่มจริงจัง ถามทำไมผมว่าผมเงียบนะ ผมชอบเงียบตลอดนะ คือ ไม่รู้ครับมันติดเป็นนิสัยละ คือเล่นเกมเงียบๆอยู่คนเดียวตลอด <laughs> จริงจริงจริง วันครั้งนี้ผมจะเล่นแต่เอาไม้ขาวอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเดินมาก อืมผมรู้แล้วผมตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี ไม่ครับเรื่องมาก อ่ะ มา สิบสองบล็อกนะ สิบสองบล็อก เอาไปทำอะไรดีนะ ครับ อืม ผมจะคราฟเป็น pickaxe มากับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาตัดต้นไม้ก่อน อืม อืม อ่ะ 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 เอาเอา โอเค น่าจะพอมั้ง อือฮึ อ่ะ หาถ้ำลงครับ ตรงนี้มีไหม ไม่มีลงจง ตรงนั้นเป็นน้ำ อ๋อ ตรงนี้ไง ก็เดี๋ยววางตรงนี้ไว้ อืม เดี๋ยวผมจะขุดหินไปทำที่ที่ขุดหินใหม่นะ เพราะว่ามันจะช้ามากเลยถ้าใช้ที่ขุดไม้ อ่ะ เรียบร้อย มาแล้ว อืม อ่ะ น่าจะครบทำ อู้ ลงเลย อืม อาย อาจจะน่าเบื่อไปหน่อยกันนะครับ ก็ไม่ว่ากันเด้อ ผมก็ ไม่ค่อยอยากจะลงคลิปตอนดึกๆสักเท่าไหร่นะ เพราะเขานอนกันหมดแล้ว ก็เดี๋ยวไปกวนเขานะ อืม คนดีไง ต้องเข้าใจ อืม อ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้มองตัวครับตรงไหนตรงนี้เนาะ ก็เดี๋ยวครับเฟอร์แนนซ์ อ่ะ เราจะเอาเฟอร์แนนซ์วางบนนี้ ยึบ อ่า ไม่มีโค จะไปขุดโคก่อน อืม มันกระโดดฮอโต้ให้แก สเกนี่ว่ะ ถอยก่อนเพราะเราไม่มีอาวุธ ตายเลย ไม่เป็นไร ถือว่าของเรายังอยู่นะ อืม อ่ะ มันไปไหนแล้วอะ ชิบหายแล้วจะมืดแล้ว ชิบหายแล้ว มันมืดแล้วเดี๋ยว ผมจะลองมาเผาตัดไม้ไปเผาเอานะ มันมืดลงมายามการแล้วอ่ะ อืม อ่ะ Holy shit สปอนกันไวจังเลยวะ อ่า อุ้ย อืม อืม ก็เดี๋ยวเอาสติ๊กเผานะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเอาไม้เผา ไม้เราพอมีอยู่ไง อืม อ่ะ เดี๋ยวรอให้มันเผาให้หมดก่อนนะครับ อืม มาปุ๊บจะได้เหล็กเลย เดี๋ยวจะทำดาบไอรอนไว้ก่อนนะครับ อืม ได้ดาบไอรอนละ อีกสองอันนี้จะทำเป็นนี่นี่ละกันนะ เดี๋ยวผมต้องเอาไปหาเหล็กเพิ่มอีก จะทำเป็นรองเท้าก่อนได้ไหม ทำนี้ก่อนแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว อืม น่ากลัวแฮะ อันสุดท้ายแล้ว อุ้ยเจอเหล็กพอดีเลย โอ้ อืม มันแอบอีกแล้ว ดีนะที่เราทำดาบไอรอนมา อืม ไปแล้วเรากลับกันก่อนเนาะ มืดแล้ว มืดมากด้วย หวังว่าผมมองไปจะไม่เกิดสักเองนะ เฮ้ย ตัวอะไรวะลองหนได้ด้วย ทำไมซอมบี้เป็นเงี้ย เฮ้ยทำไมมันเป็นงั้นอ่ะ
เอาละค่ะก็มีเรื่องราวให้ติดตามกันนะคะเป็นเรื่องที่เพจดังเนี่ยเขาอ้างว่าเขาหาน้ำง่ายค่ะแล้วก็เหมือนว่าเชื่อเกินไปไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าตกลงยังไงกันแน่ก็มีการแจ้งความกันแล้วก็คุณคชามาพร้อมซิงเกิลใหม่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะ
อืม ก็ ในคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับใน World นี้นะครับ แต่วันนี้บ๊ายบายครับ